ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงประวัติ ของข้าวกข51แล้วก็ลักษณะเด่นๆนะครับของพันธุ์ข้าวกข51กข51นี่เป็นข้าวเจ้านะครับนี่เป็นคู่ผสม ระหว่างข้าวดอกมะลิ105ก็คือเป็นพันธุ์แม่โดยใช้เมล็ดพันธุ์คัดจากศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ กับ IRC 9830-7-1-2-2 ตัวนี้เป็นพันธุ์พ่อนะครับ มาดูลักษณะประจำพันธุ์นะครับนี่สายพันธุ์ RGDU 99003-1012-B-2-6-B ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าหอม เป็นข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ในปานกลางนะครับ ออกดอกประมาณ 16-24 ตุลาคม ตัวนี้เป็นข้าวหน้าปี แล้วก็ ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมฉับพลัน ในระยะการเจริญเติบโตทางลำต้นคือมีชีวิตรอดภายใต้สภาพจมอยู่ใต้น้ำได้ราว 12 วันนะครับ แล้วก็หลังจากน้ำลดนี่สามารถฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็ให้ผลผลิตได้ดีกว่า พันธุ์ข้าวดอกมะลิ 105-82% นะครับ จำนวนรวงนี่เฉลี่ยอยู่ 14 รวงต่อกอ กอนี่ตั้งใบแล้วก็กาบใบมีสีเขียว ใบตั้งตรงมุมใบธงเป็นแนวนอน ยอดเกสรตัวเมียสีขาวความยาวรวงเฉลี่ยอยู่ 28 เซนติเมตรนะครับ ความสูงของ ลำต้นเฉลี่ยอยู่ประมาณ 155 เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ยก็ 536 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่นะครับ นี่ก็คือลักษณะเด่นๆนะครับของข้าวกข51ตัวน้ำท่วมและอยู่ในใต้น้ำได้นาน 12 วัน และการฟื้นตัวหลังจากน้ำลดนี่ก็ดีกว่าข้าวพันธุ์ ดอกมะลิถึง 82% นะครับ ลักษณะทาง การเกษตรคืออายุการเก็บเกี่ยวคุณภาพเมล็ดทางกายภาพนี่เคมีการหุงต้ม รับประทานและความหอมนี่ใกล้เคียงกับ พันธุ์แม่นะครับก็คือพันธุ์ดอกมะลิ105ส่วนพื้นที่แนะนำนี่ เป็นพื้นที่นาน้ำฝนนะครับโดยเฉพาะที่มีความเสี่ยงต่อการ เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือตอนบน นะครับ ซึ่งข้าวกข51ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะ นำมาปลูก โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูล ตัวนี้ ตอบโจทย์ในเรื่องของน้ำท่วมหรือว่า น้ำลึกนะครับ ก็ความสูงก็เฉลี่ย 155 เซนติเมตร ตัวนี้เป็นข้าวไวแต่ไวแสงนะครับ ก็คือเป็นข้าวนาปี ก็เป็นข้าวที่ต้องปลูกในฤดูฝนนะครับ ช่วง พฤษภามิถุนา เป็นข้าวนาน้ำฝน ฉะนั้น ตัวนี้ทำนาปรังไม่ได้ ก็เพราะว่าพันธุ์ก็คือใกล้เคียงกับพันธุ์ก็เป็นพันธุ์แม่เป็นพันธุ์ดอก ข้าวดอกมะลิ ลักษณะก็เคยใกล้เคียงกัน ความหอมความนุ่ม ครับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับขอบคุณครับ